เฮ็ดไว้ยามปีใหม่เขาก็เอาไป
น้ำอ้อยกวนครับ
ต้อนพี่น้อง
น้ำอ้อยกวนนะพี่น้อง
แต่ยังว่ากินข้าวปองถึงเลขของหนึ่งห้าสิบบาท
พี่เดือนบอกว่า คือสีหอมคักแม่นครับหอมหอมแห้งพี่เดือน
อันแล่นไปซื้ออีกนึกว่ามันกลับบ่กลับแล่นไปซื้อวางบ่ายสามน่ะ
หอมมากๆเลยเนี่ย นี่เตาถ่านนี่ครับ ใช้เตาถ่าน
อันซื้อมื้อเช้านี่กลับไว้อยู่
ฝันสิค่ะ
ฝันฝันว่าบักหมอนมันห้องขึ้นอันโอ้ยผมถึงเลขผมดีใจผมถึงเลขสิบสองมานั่นมันว่า
นี่คุณแม่ผมเลยครับนี่
คือแม่นมีแนวมาบอกเนาะ
คุณแม่ประนอม
ก็เรียกว่าเทวดามา
หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง
บอก
คุณแม่
โอ้ยทำไมหาใจก็สด <laughs> ผู้หนึ่งก็เขาผู้หนึ่งแล้วมัน
<chuckles>
ใช่สดๆแล้วอยู่นี่แหม่
ปานว่าพิมพ์นิยมบ่ครับพี่น้อง
อืมจะได้เศร้าก้นกับไว้
ขอบพระคุณมากๆเลยเด้อพี่พี่เดือน
เมื่อเศร้ากับย่านมดแดงขึ้นเนาะมันหวานเนาะ
จ้ะ
ต้องค้นหรือสิแล่นไปซื้อกล้องได้บัดนี้
พี่เดือนปลูกผักทำอาหารบอกว่า แล้วก็พี่เดือนก็ทักทายพี่บ่าวคำลาเด้อ ได้เป็นไปแม่
ได้สิได้แล้วล่ะ
ประมาณสองชั่วโมงได้ยังแม่สองชั่วโมงเลยป่ะครับ
โอ้ทำมันเดียงอ้อยๆพุ่นเหรอ
พี่น้องใกล้ใกล้จะเป็นแล้ว ใกล้จะได้แล้ว ประมาณสองชั่วโมงกว่าเนี่ยครับ
แล้วกูย่านโทรศัพท์ระเบิดใส่นี่อยู่
มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดูอุณหภูมิอยู่
อืม
เนี่ยบ่าวกวางซูมก่อนพี่น้องซูมเอาเดี๋ยวซูมเข้าใกล้เนี่ยโอ้ภาพซูมบ่งามพี่น้องเอ้าอืมโอ้ยเป็นฟองพี่น้องอ้อยกวนมันเริ่มเป็นฟองไหมครับคุณแม่เรานั่งกวนอยู่นี่เป็นชั่วโมงกว่าเลยพี่น้องเนี่ยจากจากเป็นเป็นน้ำอ้อยนะคือแบบเต็มเลยนะครับผมเนี่ยเกือบล้นเกือบล้นกระทะเลยแม่เราก็นั่งกวนไปจังซี่แหละครับอุ้ยหอมพี่น้องหอมอีหลีหอมครับผมคือแบบว่าพอเฮ็ดแล้วแล้วเราก็คุณแม่เราจะเตรียมภาชนะไว้ไหมครับผมเป็นแบบอ่าเป็นเป็นเป็นไอ้ขวดพลาสติกเนาะแม่กระปุกเป็นกระปุกพลาสติกใสๆไหมครับพี่น้องกระปุกส่ำแบบประมาณส่ำกะลาแบบมะพร้าวเล็กๆเนี่ยประมาณส่ำนี่แหละครับส่ำอุ้งมือกระปุกน้อยๆแล้วก็ค่อยเทเทลงครับผมพอแบบเอาไปเทใส่ภาชนะรองรับแป๊บเดียวพี่น้องไม่ถึงบ่ถึงสิบห้านาทีเดะสิบกว่านาทีถ้ามันเย็นปั๊บมันแข็งเลยพี่น้องแข็งแล้วนี่สีเพิ่นก็จะออกเป็นสีแบบนวลๆจั่งซี้ล่ะสีก็ยังข้นอยู่นี่
เด้อสีแดงเด้อสีน้ำตาลเด้อ
สีน้ำตาลใช่ไหมแม่
ต้องออกสีน้ำอ้อยแต่อันนี้น้ำตาลเท่านั้น
นี่คือวิธีการกวนอ้อยครับกวนน้ำอ้อยนะเพื่อนๆสวัสดีครับพี่อาภาพรขอบพระคุณพี่อาภาพรมากๆเลยนะครับกำลังพามารับชมวิธีการกวนน้ำอ้อยครับพี่อาภาพรขอบพระคุณพี่ เอ อาร์ มากเลยนะครับ
อ้าวบันได
น้ำอ้อยสดครับเพื่อนๆครับผม ใกล้จะเป็นเลยพี่น้องนะ โอ้ยหอมมากเลยครับ แล้วก็พี่เดือนปลูกผักทำอาหารทักทาย พี่โดเรมอนหรือว่าพี่อาภาพรนะครับ คุณแม่ผมกำลังกวนน้ำอ้อยครับพี่อาภาพร อ้อยอ้อยคั้นน้ำนะครับพอดีมัน มันเหลือจากจากคุณแม่เพิ่นรีดน้ำ เพิ่นรีดน้ำเอาไปจำหน่ายนะครับผม จำหน่ายแบบเป็นเป็นขวดเล็กๆพี่น้อง โอ้ยบ่าวกวางซุ่มไก่โพด อืม ใช้ถ่ายตาไก่เป็นแบบค่ะ ใช่ใช่พี่ครับผม มันเป็นพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีนะพี่ เป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าศูนย์ หอมหอมพี่อภาพร นี่ขนาดนั่งกวนอยู่เนี่ยหอมมากเลยเนี่ย เอาไว้ปรุงอาหารก็ได้ก็อร่อยนะพี่ทำน้ำจิ้มประมาณนี้ทำน้ำจิ้มเกี่ยวกับเครื่องปรุงอาหารนี่ใช้เกี่ยวกับพวกน้ำอ้อยเนี่ยโอ้ยสุดยอด น้ำจิ้มอะไรหอยแครงเงี้ยใช้ใช้ ใช้แบบ น้ำอ้อยแบบจริงอ่ะ หรือว่าจะบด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 ใส่เฉาก๊วยอย่างนี้ก็ได้พี่เนาะ บดใส่เฉาก๊วยนี่